สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสายพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้สายมันขาดนะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดได้ มันจะดึงได้แต่ข้างเดียวคือด้านด้านสายนะครับ แต่ไอ้ด้านที่เปิดเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้เป็นเลขศูนย์มันไม่สามารถที่จะดึงได้นะครับเพราะว่าพัดลมผนังตัวนี้นะครับ มันจะ เปิดได้ด้วยการดึงสายแต่สายมันขาดนะครับ สายขาดแล้วก็มาห้อยไว้อย่างนี้นะครับวิธีการนะครับผมทำทำไม่ยากเลยนะครับผมไม่ต้องไปพึ่งพาช่างนะครับทำเองเลยนะครับผม ผมจะบอกเทคนิคแนะนำแนะแนววิธีการนะครับอันนี้ของยี่ห้อฮาตาลินะครับผม โอเคนะครับอันดับแรกนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราจับพัดลมนะครับจับแล้วก็ยกขึ้นนะครับเพราะว่าพัดลมเขาแค่วางเสียบเข้าเฉยๆนะครับ ยก เห็นไหมฮะข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้ เสียบเข้าไปในช่องอันนั้นเฉยๆนะครับเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปมันก็จะล็อกไว้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เราขันน็อตออกสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ขันออกสี่ตัวนะครับ ขันน็อตออกสี่ตัว น็อตมีอยู่สี่ตัวนะครับผม น็อตมีอยู่สี่ตัวพอขันทั้งหมดออกสี่ตัวแล้วนะครับ มันก็จะหลุดลงมา ปกติก็จับยกนะครับแต่นี่มันหลุดออกมาก่อนแล้วโอเค ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้มันจะมี ด้านนี้นะครับ นะ ดูให้ดีนะครับถ้าหากว่าอันนี้ตรงนี้เป็นเป็นตัวสายนะครับ เป็นเป็นตัวสาย ตัวนี้เป็นตัวเปิดนะครับแต่มันขาดไปนะครับถ้าหากว่ามันหมุนมาด้านนี้ ก็คือสายด้านนี้นะครับเป็นเป็นที่เปิดนะครับไอ้ด้านนี้เป็นตัวเป็นตัวสายพัดลมนะครับด้านนี้เป็นตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดก็จะตรงกับตรงนี้ถ้าเราหมุนมาข้างหลังนะครับนี่ฮะ ที่มันขาดนะครับ ตัวนี้เราก็แค่ถอดออกนะครับเอาสายอันนี้ออกแล้วก็ไอ้สายที่ที่มันขาดแล้วก็เอาไป เอาไปผูกมัดเข้าใหม่นะครับ เนี่ยสายตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับบางทีไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับแค่สวมตัวนี้เข้ามานะครับสวมนี้เข้ามาแล้วก็นี้เกาะเข้ามาแล้วก็มัดนะครับ จะแกะออกก็ได้ไม่แกะก็ได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีผลเสียผลดีอะไรเพียงแต่ว่าถ้าแกะออกมันก็จะสอดสายตัวนี้เข้าไปง่ายนะครับเพราะว่าสายตัวนี้มัน ทำให้รูมันเล็กลงนะครับ ก็ที่ง่ายๆก็คือที่แน่ๆนะครับถอดดีกว่านะครับแกะสายออกดีกว่านะครับ แกะเชือกแกะเชือกที่ดึงออกนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ถอดออกได้แล้วนะครับทีนี้ก็เอาเส้นนี้มาหมุนนะครับ เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกนิดนึงให้มันดูดีสวยงามนะครับสต็อปลูกไปเอากรรไกรหรือมีดมาให้พ่อหน่อย นะครับวิธีการใส่นะครับสอดตัวนี้เข้าไปนะครับสอดตัวนี้เข้าไปปุ๊บจากนั้นก็มาสอดเข้ากับรูนี้นะครับ รูเปิดรูรูเปิดเบอร์นะครับว่าเราดึงมาจะเอาเบอร์หนึ่งเบอร์พัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะมัดยังไงก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับ มัดแบบไหนสไตล์ไหนได้หมดนะครับ แล้วแต่สะดวกในการมัดนะทำได้ทุกชนิดนะครับ แต่สำหรับผมนะผมจะดึงมายาวๆอย่างนี้ดึงมายาวๆเสร็จแล้วผมก็มามัดอันนี้ตรงนี้นะครับ มัดตรงนี้นะครับ มัดแล้วก็มาดึงตรงนี้ดึงปื๊ดมานะครับให้มันเหลือสักนิดนึง นะครับเหลือสักนิดนึง นะ จากนั้นก็รูดเข้าไปนะครับ รูดเข้าไป เสร็จ นะครับเรียบร้อยสามารถเปิดเบอร์ได้เลยเนี่ยจะเอาเบอร์ไหนก็ได้นะครับ ดูนะครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า เข้าใจเลยเนาะอันนี้เบอร์อะไรแล้วเนี่ย เบอร์ศูนย์ยัง ศูนย์เลยศูนย์นะนะเรียบร้อย พยายามอย่ากดไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเดี๋ยวเวลาเราติดตั้งมันจะพัดปึ้งเดี๋ยวอันตรายนะครับ ทีนี้ก็ประกอบเข้าคืนนะครับผม สายไฟอยู่ข้างบนนะครับก็เสียบเข้ามาในรูนี้นะครับตัวนี้ก็ประกบเข้าเลย ประกบเข้า ก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อต ขันน็อตเสร็จแล้วก็เอานี้ไปสวมเข้ากับเหล็กที่ยึดไว้อยู่ตรงผนังนะครับก็จบนะครับผม ทีนี้ก็ประกอบเลยนะครับขันน็อตไว้คืนเลย ขันให้แน่นนะครับผม ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเวลาเอาใส่ไปมันจะอ่าเขาเรียกว่าพัดลมเวลามันพัดมันจะ สะเทือนดึงดึงดึงมันจะ มีเสียงดัง นะครับ ขันตรงนี้ให้มันแน่นนะครับ มันจะได้ไม่สั่นพอมันสั่นแล้วทีนี้มันจะทำให้มีเสียงนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะพัดลมทำไมพัดลมมันดังแรงจังมันสั่นกึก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  เพราะว่าพัดลมเวลามันอันเนี้ยมันจะยึดไม่แน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ติดตั้งนะครับ ครับผม ก็แค่ตัวนี้นะครับไปเสียบเข้ากับช่องตัวนั้นนะครับ เสียบเข้า อ่าพอเสียบเข้าลงปุ๊บมันก็แค่นั้นเองครับก็เสียบปลั๊กลองดูได้เลยครับ เสียบปลั๊กลองดูเลยนะครับ จากนั้นก็ลองเปิดดูนะครับผม เห็นไหมครับ พัดลมไม่ได้ล้างเลย เรียบร้อยนะครับ อ่าปิด ถอดปลั๊ก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพัดลมเราจะถอดล้างให้มันสะอาดกว่านี้หน่อยนะครับผม โอเคครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ